ที่เข้าตรวจค้น บ้านจำหน่าย
ซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดกระบี่ก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านสมปราชญ์ก็ได้มา เป็นผู้แทนนะครับในการสังเกตนะครับแล้วก็ผลการตรวจค้นซึ่งได้มีการบูรณาการทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจนะครับเราก็พบนะครับ ทั้งดอกไม้ไฟนะครับพลุนะครับประทัด นะครับลูกบอลระเบิดดินนะครับอะไรต่างๆเนี่ย คาดคะเนน้ำหนักโดยรวมเนี่ยประมาณเกือบ2 ตันนะครับถ้าผมพิจารณาโดยสายตานะครับแต่ว่าจำนวนนัดรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจสอบในเชิงลึกอีกทีนะครับซึ่งก็ขณะนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะ แจ้งความดำเนินคดีนะครับต่อเจ้าของร้านนะครับเพราะว่าเรา จังหวัดกระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้นะเป็นข้อห่วงใยของผู้ว่าการจังหวัดว่าเราไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในจังหวัดต่างๆนะครับเพราะส่งผลกระทบ ต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวโดยรวมแล้วก็ในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับและถ้าสังเกตนะครับในร้านดังกล่าวเนี่ยเป็นร้านขายของเล่นนะครับที่มีพลาสติกนะครับเป็นวัตถุที่ เสี่ยงต่อการเกิดเพลิงมากนะครับและก็เมื่อมีลักษณะของ วัตถุระเบิดนะครับดอกไม้ไฟต่างๆก็ยิ่งเท่ากับเติมเชื้อไฟนะครับถ้าหากเกิดเหตุขึ้นมาครับก็จะส่งผลกระทบโดยรวมเพราะฉะนั้นนายอำเภอก็บูรณาการในการเข้าตรวจค้นตามหมายค้นของศาลในวันนี้นะครับ
ทราบว่ามีการลักลอบจำหน่ายนานหรือยังครับ
มีการลักลอบจำหน่ายก็นานพอสมควรแล้วครับ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ ก็จะมาซื้อที่ร้านที่นี่นะครับ ซึ่งเป็นน่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับร้านขายของชำที่อยู่ในพื้นที่ในตำบลหมู่บ้านก็จะมาซื้อที่นี่เป็นหลักนะครับ
ร้านมีใบการขออนุญาตถูกต้องไหมครับในการจำหน่ายครับ
ไม่มีครับ เท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นนี้ไม่มีครับ